สวัสดีค่ะ เจ้าของฉายานางเอกเขี้ยวเสน่ห์คนนี้รุ่นใหญ่แล้วก็ดังมากๆเมื่อก่อนนะคะ คุณลลนา สุลาวัลย์หรือว่าอาจิมนั่นเองค่ะ อาจิมประกาศทิ้งทวนงานแสดงให้ภาพยนตร์วัยอลวน5นะคะ ที่เพิ่งรับเล่นเนี่ยเป็นเรื่องสุดท้ายแล้ว อาจิมบอกขอวางมือถาวรค่ะ ตอนนี้มีความสุขสงบอยู่กับร้านอาหารที่ราชบุรีนะคะ ซึ่งก็ยังต้องประคองต่อไปหลังจากเจอผลกระทบโควิด -19 ค่ะ โชว์ฝีมือทำหมูสามชั้นทอดน้ำปลาค่ะ นี่คือทีเด็ดของร้านนะคะ อาจิมลลนา สุลาวัลย์อดีตนางเอกดังยุค 70 มีร้านลลนาคิทเช่นอยู่ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะ แต่ว่าด้วยอายุเข้าเลข 6 แล้ว แล้วก็ยืนนานๆไม่ไหว ช่วงหลังค่ะอาจิมก็เลยส่งไม้ต่อให้หลานสาวเข้าครัวแทน ส่วนตัวเองรับแขกนะคะ มีแฟนคลับภาพยนตร์ก็มาเยือนอยู่บ่อยๆค่ะซึ่งตอนนี้ธุรกิจร้านอาหารถือว่าเป็นงานหลักงานเดียวของอาจิ๋มเลยละค่ะ หลังจากที่ลาวงการบันเทิงไปเมื่อเกือบ 20 ปีก่อน และวันนี้แฮปปี้กับชีวิตในราชบุรีค่ะ
บางคนก็ถามทำไมอยู่อย่างนี้ไม่เบื่อเหรอไม่เข้ากรุงเทพไปอยู่กรุงเทพบอก เราใช้ชีวิตมาขนาดนี้แล้วอะ เรารู้หมดแล้วว่าอะไรมันเป็นอะไร อยู่อย่างเงี้ยหาที่สงบอยู่เนี่ย มันก็หายากนะ แล้วก็อยู่กับลูกหลานก็พอแล้วค่ะ เพราะเราก็อายุ60กว่าแล้ว จะไปกระเสือกกระสนอะไรอีก ถูกไหมฮะ มีกินไปวันๆก็พอแล้ว ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องไปแย่งอะไรกับใครเขา อยู่แบบสงบ
หลายคนจำขึ้นใจกับบทบาทนี้นะคะ โอค่ะ สาวแก่นในหนังวัยรุ่นวัยอลวนเมื่อปี 2519 ที่ทำให้อาจิ๋มแจ้งเกิดทันทีในวัยเพียง 16 ปี ตอนนั้นควงคู่ไพโรจน์สังวริบุตรนะคะ คิวทองค่ะ ขนาดต้องวิ่งถ่ายหนังกันวันละไม่ต่ำกว่า 3 เรื่อง แต่หลัง 10 กว่าปีที่อยู่ในวงการอาจิ๋มก็ตัดสินใจนะคะอำลาวงการไปมีครอบครัว และไปท่องเที่ยวชดเชยชีวิตวัยรุ่นที่หายไป แล้วก็รู้ดีอยู่แล้วว่าบทบาทนางเอกไม่ได้อยู่ถาวรค่ะจนล่าสุดเมื่อปีที่แล้วกลับมาเล่นหนังค่ะเรื่องนี้ค่ะวัยอลวน5ผลงานการกำกับของคู่ขวัญนี่แหละค่ะแต่ก็ยืนยันว่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายแน่นอนค่ะ พูดถึงดีเจบุ๊กโกะธนัทพันธ์นะคะเรารู้จักกันอยู่แล้วค่ะว่าก็เป็นพิธีกรสายฮาเลยทีเดียวรวมถึงเป็นนักแสดงด้วยนะคะแต่ว่าล่าสุดค่ะก็มีอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือมงลงได้เป็นนางงามแต่กว่าจะคว้าตำแหน่งมาได้ต้องฝ่าฟันหลายมรสุมเหมือนกันนะคะมีคำครหาว่าเป็นเด็กเส้นหรือเปล่าเป็นคนบันเทิงถึงได้ตำแหน่งหรือเปล่าหรือว่าโดนการบูลลี่อีกเช่นเคยดีเจบุ๊กโกะนั้นสามารถผ่านมันมาได้อีกครั้งนะคะด้วยการรู้จักตัวเองค่ะ นาทีนี้ดีเจบุ๊กโกะธนัทพันธ์นะคะไม่ได้เป็นแค่นักแสดงและพิธีกรตัวท็อปของวงการบันเทิงแล้วค่ะแต่พ่วงตำแหน่งนางงามเอาไว้ด้วยนะคะเป็นเวทีนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจค่ะก็บอกว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ไม่ง่ายต้องรับมือความกดดันทั้งโดนบูลลี่ว่าไม่สมมงไปจนถึงขั้นว่ามีการล็อกมงหรือเปล่าซึ่งเจ้าตัวผ่านมาได้ก็เพราะว่าเลือกที่จะปล่อยผ่านคอมเมนต์แย่ๆและเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ
คิดว่าเฮ้ยเธออ้วน เธอไม่สวย เราตีกรอบแค่รูปร่างหน้าตา แต่สิ่งเหล่านี้ เวทีต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้มองแค่ว่าเราจะอ้วน เตี้ย สูงต่ำดำขาว แต่มองว่าคุณมีจิตใจที่สามารถที่จะถ่ายทอดออกไปได้ไหม กับบริบทของเวทีนั้นๆ ขอแค่คุณไม่ละทิ้งความฝัน มันก็เหมือนการวิ่งแข่งอะค่ะ ถ้าวันหนึ่งที่เราหยุดวิ่ง แล้วเราค่อยๆเดิน อย่างน้อยเราก็จะเห็นเส้นชัยให้มันไปถึง แต่ถ้าเราหยุดแล้วเราหันหลังกลับไปข้างหลัง ยังไงวันหนึ่งเราก็ไม่ถึงเส้นชัย
ละสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ตอนนี้ก็เลยมีภารกิจเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ นั่นคือการเป็นกระบอกเสียงให้กับคนเชียงใหม่ค่ะ เพราะว่าเมื่อต้นสัปดาห์ก็เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ป่าครั้งใหญ่ที่อำเภอเสมิงนะคะ แม้ไม่ได้ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือโดยตรง แต่ก็ขอใช้พื้นที่โซเชียลของตัวเอง ช่วยกระจายข่าวแทน ทั้งอัปเดตสถานการณ์และแผนการช่วยเหลือค่ะ สายศิลปะมาทางนี้นะคะ เมื่อวานนี้ค่ะมีเทศกาลและก็ตลาดศิลปะเปิดตัวขึ้นนะคะ MANGO Art Festival ค่ะ เมื่อเขาว่าด้วยการซื้อขายจึงน่าคิดนะคะ ว่าตกลงแล้วเราวัดคุณค่าและมูลค่าของผลงานศิลปะกันที่ตรงไหน ไปคุยกับศิลปินกันนะคะ ซึ่งในงานนี้เนี่ยมีตั้งแต่หลักหมื่นหลักแสนจนถึงหลักล้านเลยแหละค่ะ2,600,000 กว่าบาท คือมูลค่าที่ผ่านกาลเวลาของภาพพิมพ์บนกระดาษสาปีพ.ศ. 2547 ของอาจารย์คามินเลิศชัยประเสริฐค่ะ เจ้าของรูปปั้นยายสาที่เป็นไวรัลก่อนหน้านี้นะคะ มีจุดร่วมกันก็คือสื่อเรื่องปรัชญาและความรักค่ะ ที่จริงแล้วเป็นสมบัติของนักสะสมนะคะนำมาเปิดหีบแสดงและขายด้วย เขาเลยต้องรักษาความปลอดภัยกันตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ การประเมินราคางานศิลปะมีหลายปัจจัยนะคะ แต่ว่าคนหนึ่งที่ก็เจอปัญหาถูกตัดสินมูลค่างานต่ำกว่าที่คาด คือเธอคนนี้เอวิชุลดานะคะ ศิลปินหญิงมาแรงด้านสิ่งแวดล้อม เพราะถูกมองว่าวัสดุที่ใช้เป็นขยะ แต่เธอก็ยืนยันค่ะว่ามีแนวคิดคืนกำไรให้โลก อย่างทั้งห้องนิทรรศการของเธอใน MANGO Art Festival ช่วยลด carbon footprint ได้เท่ากับการดูดซับต่อปีของต้นไม้ 72 ต้นค่ะ
เป็นวัสดุเหลือใช้แล้วมันมีมูลค่าหรือเปล่า พอเรามาทำปุ๊บทุกคนก็จะบอกว่า อันนี้ซื้อได้ใช่ไหม แล้วอันนี้ขายเนี่ยทำไมถึงต้องขายด้วย เพราะมันเป็นขยะ เราจะเจอคำนี้อยู่บ่อยๆเราก็ต้องค่อยๆอธิบายให้เขาฟังค่ะว่าทำไมมันถึงสามารถขายได้ แล้วก็ทำไมเราถึงต้องสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับมัน มันอาจจะไม่ได้เป็นมูลค่าที่ว่าคุณเอาชุดเนี้ยไปใส่เดินในชีวิตประจำวันได้ แต่อย่างน้อยคนที่ซื้อไปเขาได้รู้สึกว่า เขาได้มีส่วนช่วยในการที่ขยะเหล่านี้ไม่ได้ไปลงสู่แม่น้ำลำคลองละ
เมื่อศิลปะมีทั้งคุณค่าและมูลค่างานอาร์ตแฟร์จึงเป็นฟันเฟืองหนึ่งนะคะ กระตุ้นการซื้อขายค่ะ แต่ว่าในไทยเราก็มักจะเห็นว่าจะมีการจัดขึ้นโดยเอกชนซะส่วนใหญ่ ตั้งแต่ Hotel Art Fair เช่นเดียวกับครั้งแรกของ MANGO Art Festival นะคะ รวมตัวศิลปินและแกลเลอรี่กว่า 20 แห่งมีต่างประเทศด้วย จัดขึ้นที่ล้ง 1919 ค่ะ มีตั้งแต่โซนงาน Masterpiece สมบัตินักสะสม แล้วก็เปิดห้องให้ศิลปินรวมกลุ่มแสดงด้วยกัน ก็ทำให้ศิลปินมองว่าช่วยสร้างความคึกคักให้วงการนะคะ หลังจากที่เงียบเหงากันไปนานเพราะโควิด -19 ตอนนี้ยังไปชมได้นะคะที่หลงค่ะ พี่โอแว่นใหญ่เป็นนักแต่งเพลงผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของวง Room 39 นะคะ กว่า 3 ปีค่ะ ช่วงเวลาเกือบ3 ปีนะคะที่เขามาเป็นศิลปินเดี่ยวเนี่ยก็สามารถสร้างผลงานค่ะ100 ล้านวิว และอีกหลายๆ 10 ล้านวิวในอีกหลายเพลงนะคะ ก่อนที่จะมาเป็นนักแต่งเพลงแถวหน้าของวงการแบบนี้เขาก็เป็นคนที่ล้มแต่ไม่เลิกค่ะคุณผู้ชม พี่โอแว่นใหญ่นั้นก็สู้มาตั้งแต่สมัยประกวดวงสมัยเรียนด้วยนะคะ เขามีแนวคิดหนึ่งค่ะว่าค้นหาสิ่งที่รักแล้วเราจะอยู่กับมันได้ยาวนาน ก็คือพบ passion ของตัวเองในการแต่งเพลง เขาถึงอยู่กับมันได้ตลอดนะคะ ไปฟังเพลงของเขาปิดท้ายค่ะ
ขอบคุณคุณกนิษฐาค่ะ
ขอบคุณครับ
แหมเรื่องของเพลงเรื่องของดนตรีนี่ต้องผ่านการฝึกฝนจริงๆนะคะคุณผู้ชมจะได้เชี่ยวชาญแล้วก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะวันนี้ทิ้งท้ายเพราะๆกันที่คุณกนิษฐาได้เล่าไปเมื่อสักครู่นะคะหมดเวลาของชั่วโมงข่าวเสาร์อาทิตย์แล้วสัปดาห์หน้าอย่าลืมกลับมาพบเราสองคน
อ่า อืม
8:30 นทางไทย PBS นะคะสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีครับ
อยู่คนเดียวก็ดีแล้วอย่างน้อยก็ไม่ต้องร้องไห้ แค่เหงาชั่วคราวก็ทนได้ดีกว่าเสียใจซ้ำๆให้คนที่เขาไม่รัก อยู่คนเดียวก็ดีแล้วจะรักใครแล้วไม่มีค่า ถ้าเขาให้มาคือน้ำตาเก็บเอาหัวใจช้ำๆมารักตัวเองสักที วันนี้มีเพียงแค่เรา